ครับในรุ่นของ
มาดูอีกหนึ่งคันครับของ
ไฮแอดครับ
ตู้ซิ่งประชาอุทิศครับ
1712ครับ โอ้ยไปว่าวปลายเฉยเลยเสียดายครับ
นี่ครับ
ยาวเลยนี้ 13089ครับ 13089มาดูครับวันนี้รถซ้อมครับรีโวโปรครับ
ครับ ครับ ครับเอ ไว้ทองครับไว ล่าสุดครับ พี่หนูโปรจะคนไหนจากนะครับพี่หนูอยู่ในห้องแอร์ไหมหนู
การซ้อมรันที่2ครับ 1383ครับ9.137 9137 221ครับ1383ครับ มาครับมาดูครับ 3,000 ซิ่งครับช่างเปิ้ลเครื่องซิ่งครับคันนี้
ไปแล้วหนึ่งคันครับ9.08
ทำการซ้อมนะครับ นี้
แม่กลองครับ
จะเป็นน่าจะตัน450
ไปรับโปรให้รีโวโปร เก็บรถแพ็คเลยครับ ไปซ้อมซุปเปอร์รีโวต่อครับ คนต่อรถก็คนทำคนต่อรถน่าจะมาอีกนะครับ
1521ครับ แต่เป็นรันที่2ของอู่ช่างฤทธิ์ครับในรุ่นของไอแอดครับม่วงน้อย พี่อาร์ลัคกี้ช็อปขับนะครับ
สอง ที่เราโค้ชให้เต็มอัตรานะครับก็ช่วยกันค่าที่สนามราชา
1522ว้าวอีกแล้ว 17 19 11 9 3 1ครับ11 9 3 1 188ครับ